ต้องเข้าวัดถึงรวยไม่เอาละค่ะเงินบาป ไม่ยุ่งไม่อยากยุ่งไม่วุ่นวายเราเป็นฆราวาสแล้ว ไม่เอา ถ้าอยากทำบุญอะไรใช้เงินตัวเองทำ ถ้าอยากทำบุญยังไงใช้เงินตัวเองค่ะเราเป็นแม่ค้าเราขายของเรามีเงินเรามีเงินมีกำลังเราก็ทำด้วยเงินเราเองทำโรงทานทำอะไรไปให้คนกินอิ่มหลังๆที่ฉันชอบทำบุญแบบนี้มากกว่านะ เลี้ยงโรงทานเลี้ยงอะไรเป็นข้าวเป็นของไปเราเห็นคนกินอิ่มมีความสุขมีรอยยิ้มเราได้บุญ เราจะไม่ค่อย ปลื้มกับการแบบเอาเงินเยอะๆไปให้วัดให้พระ ยกเว้นว่าเป็นครูบาอาจารย์นะ สำหรับดิฉันน่ะ แล้วก็ต้องเป็นเงินตัวเองด้วย ต้องเป็นเงินตัวเองเท่านั้นถ้าเราอยากให้อยากทำเราก็เอาเงินจากที่เราขายของนี่แหละ ไปให้ไปทำสบายใจมันไม่ต้องวุ่นวาย เขาจะเข้าใจนะคะทุกคนมันจะได้ไม่ต้องวุ่นวายไง ไม่งั้นเรื่องมันเยอะ ปัญหามาเยอะมันเยอะค่ะทุกคนจริง ปัญหามันเยอะเนาะเราก็เห็นกันอยู่ ก็รอดูกันต่อไปว่าอะไรจะเกิดขึ้น รอดูกันต่อไปว่ามันจะมีอะไรกันเกิดขึ้นแต่ที่ไม่ต้องรอก็คืออันนี้เลยอันนี้ไม่ต้องรอสามารถกดตะกร้าได้ สำหรับคนที่มีเมตตา กรุณามุทิตาและอุเบกขานะคะก็ สามารถที่จะกระทำการกด ทุเรียนนะเป็นทุเรียนทอด รสชาติดีพรีเมียมนะ ก็กดได้เลยขายของดีกว่าค่ะทุกคน ขายของดีกว่า รายได้ชี้แจงได้ เอาเงินที่ไหนสร้างบ้านชี้แจงได้ ดูยอดเงินได้ว่าเสียภาษีเท่าไหร่1 ปีเสียภาษีเท่าไหร่ รายได้จากไหนมีความสุข นะ มีความสุขกว่ากันเยอะ นะ ทำมาหากินดีกว่านะอย่าไปวุ่นวายเลย อย่าไปวุ่นวายเลยนะเงินตกใส่หญ้าหญ้าก็ตายเงินตกใส่ทรายทรายก็ทรุด พูดแค่นี้แหละ นะแต่ว่าใครใจดีตอนนี้มาขอออเดอร์แรกก่อนค่ะคุณแม่ เจอกันตอนบ่าย 3 โมงสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีพี่กล้วยด้วยนะคะพี่กล้วยเมลี พี่กล้วยเมลีนี่ก็เป็น FC แต่ไหนแต่ไรกันมาก็ยังคงอยู่ นะคะกวนมีทอดมีใช่คุยไปขายไป คุยไปขายไปดีสุดสบายใจสุดเราก็เหมือนอาจารย์เบียร์พูดนั่นแหละนะ เหมือนอาจารย์เบียร์พูดนั่นแหละถ้าเราอยากทำอะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัวเราอะไรเราทุกอย่างใช้เงินเราสบายใจที่สุด ใช้เงินเราสบายใจที่สุดเลยอย่างที่อาจารย์เบียร์พูดถูกต้องที่สุด นะ อย่าไปเอาเงินคนอื่นมาทำโดยเฉพาะอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเรา นะที่เป็นเรื่องส่วนตัวของเราใช้เงินเราค่ะ ขยันหามาได้แล้วก็ใช้ไม่มีปัญหาสวัสดีจากฟินแลนด์สวัสดีจ้าพี่ไข่มุกสวัสดีนะคะ กดสั่งอันนี้ให้หน่อยจ้าได้มา2ถุงกินหมดทีเดียวอ้าวตายหาละ ออเดอร์แรกมาแล้วกราบขอบพระคุณนะจ๊ะออเดอร์แรกมาแล้วค่ะ สวัสดี 1,100 ท่านด้วยก็ติดตามข่าวกันไปนะคะ ไม่ทั้งปักปำแล้วก็ไม่ทั้งอะไรอ่ะ คือคนน่ะชอบมาว่าดิฉันคนก็ว่าดิฉันว่า เป็นศาลหรือไง เป็นศาลหรือไงชอบตัดอะไรวะ ชอบตัดสินอะไรอะไรมันว่าดิฉันมันมีอีแบกคนนึงมันเข้ามาคอมเมนต์มันบอก เป็นศาลหรือไง ชอบเที่ยวตัดสินคนอื่นดิฉันก็บอกว่ากูสั่งจำคุกมันเหรอ กูไปสั่งจำคุกมันตั้งเมื่อไหร่ล่ะถ้ากูสั่งจำคุกมันแหละแสดงว่ากูพิพากษามันกูยังไม่ได้พิพากษามันเลย แล้วมาบอกกูเป็นศาลได้ไงถ้ากูพิพากษาจำคุกมันนั่นแหละแสดงว่ากูเป็นศาล นี่กูยังไม่ได้พิพากษามันเลย กูแค่ตั้งข้อสงสัย กูแค่ตั้งข้อสงสัย แล้วกูเป็นคนแบบมีสมองไง ความรักความชังมันคนละเรื่องกันเวลามันมีประเด็นอะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราต้องใช้สติ เราต้องใช้สติ อย่างน้อยต้องรู้จักวิเคราะห์วินิจวิเคราะห์ ไม่ใช่ไปบอกว่า รอให้ศาลตัดสินก่อน รอให้ศาลตัดสินก่อนศาลตัดสินหรือยังรู้ว่าศาลยังไม่ได้ตัดสิน แล้วก็ไม่มีใครไปตัดสินเขาไม่มีใครตัดสินทั้งนั้นเลยตอนนี้ไม่มีใครตัดสินหรอก แค่พูดตาม อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแค่พูดตามมูลเหตุที่มันเกิดขึ้น วิเคราะห์จากคำพูดจากบทสัมภาษณ์ ที่มันเกิดขึ้น ว่ามันมีความน่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้หรือไม่น่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ ช่วยกันตั้งคำถาม ช่วยกันตั้งคำถามเยอะๆแล้วมันจะได้เห็นอะไรบางแง่บางมุมจากเรื่องนี้ โดยเฉพาะกับเรื่องของการ บริจาคอ่ะเข้าใจไหม แค่นั้น ไม่ได้เป็นศาลไม่ได้ตัดสินใครไม่ได้สั่งจำคุกใครเลยไม่ได้สั่งจำคุกใครเลยเพียงแต่ถอดบทสัมภาษณ์คำสัมภาษณ์ คำพูดไม่ว่าจะของหลวงพ่อของพี่เกิดผล ของทนายเกิดผลของหมอบีก็เอามาประมวลแล้วก็ตั้งคำถามว่าบางอย่างทำไมพูดไม่ตรงกัน ทำไมพูดไม่ตรงกันเช่น หลวงพ่อ โดยพี่เกิดผลบอกว่า พี่เกิดผลวันนี้พี่เกิดผลก็ยืนยันในรายการโหนกระแสอีกว่า ยืนยันว่าจริง เข้ามาหาหลวงพ่อจริง เคยปรารภเรื่องจะสร้างสถานปฏิบัติธรรมจริงเคยมายอมรับจริงว่าตัวเองทำผิดพลาดอะไรผิดพลาด หลวงพ่อก็ด้วยความมีเมตตาธรรมก็ไม่อยากให้มันเป็นคดีความไม่อยากให้มันเป็นอะไร เคยมีแบบกองปราบไปที่วัดจริง พี่เกิดผลว่าแบบนี้ พี่เกิดผลว่าแบบนี้ นะ แต่เมื่อคืนที่หมอบีเขาโฟนอินเข้ารายการแฉเนี่ย เขาบอกว่าไม่มีไม่เคยไปสารภาพอะไร ไม่เคยไปสารภาพ เรื่องเงินเรื่องทองอะไรเพียงแต่ไปหาหลวงพ่อก็ไปประจำอยู่แล้วเป็นการเข้าพบปกติไปหาหลวงพ่อก็ไปทำไมอ่ะไปชี้แจง แค่ไปชี้แจงเกี่ยวกับโครงการที่ทำอันนี้อันหนึ่งและที่ไม่ตรงกัน ซึ่ง ในเมื่อมันมีคนพูดคนละด้านกันพูดไม่ตรงกัน ไม่รู้แหละสำหรับดิฉันรู้สึกว่ามันต้องมีใครคนใดคนหนึ่งที่พูดจริงแล้วก็ใครคนใดคนหนึ่งที่พูดเท็จ ซึ่งไม่รู้ว่าใครเพราะวันนี้พี่หนุ่มก็ยังถามพี่เกิดผลว่า ยืนยันใช่ไหมว่าเขามาพูดจริงไอ้เรื่องที่เขาว่าเขาบริหารเงินผิดพลาดอ่ะ เงินบริจาคอ่ะ เอาไปซื้อของส่วนตัวเนี่ยจริงไหม พี่เกิดผลก็ ยังพูดว่าจริงคุณไปดูดิในรายการโหนวันเนี้ย แต่ที่เมื่อคืนที่หมอบี ที่หมอบีพูดในรายการแฉมันเป็นอีกอย่างหนึ่งหมอบีบอกไม่มี ไม่มี แล้วบ้านก็รวยอยู่แล้ว เงินได้มาจากการปราบผี ก็ต้องไปสืบกันว่าก็ต้องไปสืบไปหากันว่าอ๋อมันมีคนจ้างจริงไหม และตลอดเวลาก็นึกว่าเป็นจิตอาสาเป็นอะไรนึกว่าช่วยคนฟรีอ๋อไม่ได้ฟรีก็จะได้รู้ไว้ว่าแต่ก่อนไม่ได้ฟรีที่ไปปราบผีปราบอะไรอ่ะมีคนจ้างแล้วก็จ้างแพงด้วยเป็นล้าน เป็นล้าน แล้วก็มีกงสีมีอะไรมีธุรกิจครอบครัวก็ต้องไปดูกัน มันสืบไม่ยากหรอกยิ่งพูดอ่ะยิ่งพูดเยอะยิ่งมันสิ่งที่พูดอ่ะมันจะมัดตัว ยิ่งพูดเยอะยิ่งลำบากนะที่ฉันบอกเลย มันสืบได้หมดแหละเดี๋ยวเขาก็ไปดูว่าธุรกิจที่ว่า กำไรเท่าไหร่ กำไรหรือขาดทุนเพราะมันต้องแจ้งสรรพากรอยู่แล้วยิ่งทำในรูปแบบบริษัทใช่ปะล่ะ เดี๋ยวตำรวจเขาก็ไปสืบได้ ว่าที่บอกว่ารวยอยู่แล้วซื้อรถที่บ้านมีรถเป็นร้อยร้อยคันเพราะว่าซื้อมาขายไปเป็นชอบเล่นรถหรืออะไรสักอย่างนะที่ฉันฟังไม่ จำไม่ได้เมื่อคืนในรายการแฉแต่ฟังรู้สึกว่าจะประมาณเนี้ยนะที่เขาบอกว่าโอ้ยเขามีรถเป็นร้อยร้อยคัน ชอบเล่นรถซื้อมาขายไป ที่บ้าน ไม่ได้บอกว่าสะสมเป็นร้อยๆคันนะแต่พูดเหมือนว่า ซื้อแล้วก็ที่บอกว่าเคสแบบจ้างจริงก็ต้องไปดูค่ะก็ชี้แจงได้ว่ามีคนจ้างจริงที่ว่าไปปราบผีปราบอะไร โอ้ยงงไปหมด <laughs> งง ก็ต้องไปดูกันแต่ว่ากดสั่งทุเรียนทอดก่อนแล้วเล่าให้ฟัง แล้วก็ อะไรอีกวะ อ้าวไอ้เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องที่ว่า อันนี้ก็ดิฉันก็ตั้งข้อสงสัยอีกเหมือนกัน ดิฉันก็ตั้งข้อสงสัยอีกเหมือนกันก็คือเรื่องที่บอกว่า เนี่ยบัญชีก็ตามเงินบริจาคเนี่ยให้หลวงพ่อนะ เปิดให้หลวงพ่อถวายหลวงพ่อไม่ได้ถวายวัด ไม่รู้แหละว่าพูดแบบเนี้ยต้องการอะไรจะสื่ออะไรหรือหมายความอะไรเข้าปั๊มปตท.หน่อยซื้อน้ำหน่อย ไม่รู้ว่าจะหมายความอะไรหรือจะสื่ออะไรแต่ ดิฉันไปสืบมาแล้วดิฉันไปค้นมาตั้งแต่ปี64เนี่ย โครงการหลายๆโครงการ โครงการหลายๆโครงการ หรือแม้แต่ในเพจของหมอบีเองซึ่งดิฉันเข้าไปมาเนี่ย มันมีการใช้ชื่อของวัดพระบาทน้ำพุ ซึ่งใครจะใช้ดิฉันไม่รู้แต่ เวลาที่มันมีคนให้บริจาคหรือให้ทำบุญช่วยเหลือวัดเนี่ย บัญชีที่ให้บริจาคกลายเป็นบัญชีของใจฟ้า อาทรประชานาถโดยนายเสกสรร อันหนึ่งที่ดิฉันเห็นก็คือตอนที่มันมีช่วงโควิดเนาะวันวิสาขะปี64คนไม่ได้ไปทำบุญกันเขาเป็นแบบ work from home อ่ะ ทำงานที่บ้านก็ทำบุญที่บ้านอะไรเงี้ยก็จะมีอันนึงที่เขาลงไว้ว่าเนี่ยถ้าอยากทำบุญกับวัด พระบาทน้ำพุให้ทำบุญเข้าบัญชีนี้ได้เลย ซึ่งดิฉันไม่อาจดิฉันไม่ได้บอกว่าหมอบีอ้างชื่อวัดนะแต่ดิฉันกำลังตั้งคำถามว่า อ้าวแล้วทำไมคนส่วนใหญ่ถึงเข้าใจไปว่าบัญชีเนี้ยใจฟ้าอาทรประชานาถโดยนายเสกสรรเนี่ยเป็นบัญชีตัวแทนของวัดโดยตรง เพราะมันมีคนเอาไปโพสต์ไง รู้สึกมันจะมีอยู่3บัญชีทำบุญให้สัตว์บัญชีหนึ่งทำบุญให้เด็กพิการบัญชีหนึ่งแต่บัญชีแรกเลยชื่ออันใหญ่มากว่าทำบุญให้วัดพระบาทน้ำพุให้โอนเข้าอันนี้ ให้โอนเข้าอันนี้บัญชี อะไรนะจะอะไรนั่นน่ะใจอะไรนั่นน่ะใจฟ้าอาทรประชานาถ ให้โอนเข้าบัญชีนี้โดยนายเสกสรรนั่นอะไรนั่นน่ะ
เอาน้ำอะไร
น้ำเปล่าอะไรน้ำแร่น้ำเปล่า ทุกคนเข้าใจแบบเดียวกันดิฉันน่ะไม่เคยโอนทำบุญอันนี้พูดตรงๆเลยไม่เคยทำเนาะเพราะว่าช่วงนั้นเป็นพระอยู่ก็ไม่ได้ทำหรอกเพราะเราไม่ได้เป็นฆราวาส เราไม่ได้เป็นฆราวาสเราตอนนั้นน่ะดิฉันไม่เคยโอนแต่ดิฉันอยากถามคนที่เคยโอนไปอะว่าคุณเข้าใจยังไงว่าบัญชีนี้คือบัญชีใคร บัญชีใคร คุณเข้าใจว่าบัญชีนี้เป็นบัญชีที่เป็นบัญชีของวัดทางการของวัดหรือเป็นบัญชีของคุณหมอบี ใครที่เคยทำบุญไปไหนลองพิมพ์มาสิ คุณเข้าใจว่าเป็นบัญชีใคร ดิฉันว่าประมาณ 80% ก็คงเข้าใจว่าอ๋อมันเข้าวัด ก็เลยไว้ใจแล้วก็เลยทำบุญไง ก็เลยไว้ใจแล้วก็เลยทำบุญแล้วคนส่วนใหญ่อะไม่มีความอันนี้ต้องพูดจริงๆเนาะชาวบ้านหลายๆคนนะเขาไม่เข้าใจหรอกนะ เขาบางคนอาจจะเข้าใจไปด้วยซ้ำว่าไอ้บัญชีใจบุญอะไรเนี่ยเป็นมูลนิธิหรือเปล่า บางคนอาจจะเข้าใจไปเป็นแบบนั้นด้วยซ้ำว่าเอ้ยมันเป็นมูลนิธิหรือเปล่าหรือบางคนไม่ได้สังเกตหรือเอะใจด้วยซ้ำว่ามันมีสร้อยท้ายบัญชีว่าโดย คนที่ไม่มีความรู้เรื่องการเปิดรับบัญชีเนี่ยก็จะไม่เข้าใจว่าอ๋อถ้าบัญชีที่มันมีคำว่าโดยตามหลังเนี่ยเป็นบัญชีที่หมอบีมีอำนาจในการเบิกจ่ายได้คนเดียวนะ มันก็เป็นแบบนี้ หลายคนนะอาจจะมีความเข้าใจเป็นอย่างนั้น ก็ นั่นแหละ ก็นั่นแหละ ถามว่าทำไมคนถึงตั้งคำถาม ทำไมคนถึงตั้งคำถามเรื่องนี้เพราะ หมอบีเขาพยายามพูดว่า ไม่ได้ทำกับวัดไม่ได้ให้วัดให้หลวงพ่อ ซึ่งถามว่ามันผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิดหรอกแต่ว่า ถ้าคุณจะให้หลวงพ่อโครงการที่คุณทำต่างๆนานามาเนี่ยมันก็ต้องชัดเจนน่ะแบบที่พี่ทนายแก้วเขาพูดอะถ้ามันเบอร์ชัวร์ก็ดีหรือการโพสต์ประกาศเชิญชวนทำบุญก็ดี มีอันใดอันหนึ่งที่คุณไปแอบอ้างหรือคุณใช้ชื่อวัดน่ะมันก็ดูทะแม่งทะแม่งดิฉันใช้คำนี้แล้วกัน มันก็ดูทะแม่งทะแม่งเพราะคุณบอกว่าคุณถวายหลวงพ่อแต่บางโครงการทำไมถึงมันมีพูดถึงวัดพระบาทน้ำพุด้วย ทำไมถึงมันมีพูดถึงวัดพระบาทน้ำพุล่ะ เนี่ยดิฉันไปแคปมาเนี่ย ดิฉันไปแคปมา จากเพจเขาด้วยนะอันหนึ่ง เนี่ยอย่างเนี้ยจากเพจงมงายสไตล์หมอบีเลยเนี่ยร่วมสร้างสรรค์สังคมกับวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยไม่ได้บอกว่าร่วมสร้างสรรค์สังคมกับหลวงพ่อ อลงกตเนี่ยไม่มีเนี่ยชัดเจนเลย เนี่ยยุติธรรมหยุดที่เราคุณบีเสกสรรทรัพย์สืบสกุล เสร็จแล้วปุ๊บปักบัญชีเลย อันแรกเป็นบัญชีที่น่าจะเข้าวัดแหละที่กดดอกจันอะไรนู่นเนี่ยนะแต่อันที่สองอ่ะร่วมสร้างสรรค์สังคมกับวัดพระบาทน้ำพุ แล้วก็เนี่ยใช้ไอ้เลขเนี่ยใจฟ้าอาทรประชานาถ แต่ไม่ใส่สร้อยไม่มีคำว่าสร้อยไม่มีคำว่าโดยทำไมถึงไม่มีคำว่าโดยทำไมถึงไม่ใส่ชื่อเต็มๆคำถามถ้าเป็นดิฉันดิฉันก็ถามว่าทำไมไม่ใส่ชื่อให้มันเต็มให้คนรู้ว่าอ๋อบัญชีนี้มันเป็นบัญชีใจฟ้าอาทรประชานาถโดยชื่อของคุณน่ะ ทำไมคุณไม่ใส่ให้มันเต็มอ่ะคุณไปตัดสร้อยข้างหลังออกทำไม จะให้คนเข้าใจว่ายังไงต้องการให้คนเข้าใจว่าไง แล้วทำไมใช้คำว่าสร้างสรรค์สังคมกับวัดพระบาทน้ำพุ งง หรือที่เปิดในรายการโหนกระแสวันนี้ที่ทำบุญกฐินอย่างเงี้ยกฐินต้องเข้าวัดสิ กฐินต้องเข้าวัดสิ งง อันนี้ตั้งข้อสังเกตเฉยๆนะคะข้อสงสัยมันก็เลยดูแบบ เฮ้ยงง <laughs> ให้มันเตะให้มันมาเม้นไปให้ติ่งมันมาเม้นไปเหอะเรื่องของมัน เรื่องของมันเรื่องของมัน เรื่องของมันความจริงก็คือความจริง ความจริงก็คือความจริง นะ ไปเคลียร์กับตำรวจ ดิฉันก็บอกว่าดิฉันไม่สรุปวันนี้มีคนถามว่า เจ๊แพร สรุปว่าใครผิดดิฉันบอกดิฉันไม่สรุปค่ะเพราะดิฉันไม่ใช่พนักงานสอบสวน <laughs> ดิฉันไม่ใช่พนักงานสอบสวนค่ะดิฉันแค่ ตั้งคำถามเพื่อให้สังคมได้ฉุกคิด ดิฉันแค่ตั้งคำถามเพื่อให้สังคมได้ฉุกคิดแล้วช่วยกันแบบเป็นหูเป็นตา มันจะได้ไม่มีเคสอะไรที่มันจะทำให้เกิดความไม่สบายใจแบบนี้อีก เราช่วยกัน ตั้งคำถามช่วยกัน สังเกตสังกาตั้งแต่แรกมันดีกว่าปล่อยให้เนิ่นนานจนมันเกิดเคสอะไรแบบนี้นะสำหรับดิฉัน ใช่มาเขาพูดเมื่อคืนในรายการแฉเนี่ย เขาตอบคำถามพิธีกรซึ่งไม่รู้นะโดยสำหรับดิฉันรู้สึกว่าการพูดแบบนี้ไม่ค่อยน่ารักเช่นเขาบอกว่าโอเคเขาเป็นคนมีอำนาจในการเบิกถอนก็จริงแต่ทุกครั้งเขาไม่ได้เบิกถอนและวันนี้ตำรวจบอกว่า อะไรอ่ะที่ตำรวจบอกอ่ะบอกว่ามีการเบิกถอนตั้ง100 กว่าครั้งใช่ไหมคะทุกคน กับยอดเงินประมาณ2 ล้าน 4 2 ล้าน 2 ล้าน 4 2 ล้าน 4ใช่ไหมคะ2 ล้าน 4กับยอดอะนะยอดเยอะนะฮะ2 ล้านนะทุกคน มันไม่ใช่น้อยๆนะยอดเงินบริจาคอะเยอะมาก200 ครั้งเหรอคะ200นั่นแหละ200 ล้านไง สองไม่ใช่2 ล้าน 4 204 ล้าน204 ล้านขอโทษค่ะ204 ล้าน204 ล้านไม่ใช่2 ล้าน 4 204 ล้านใช่200 ล้านน่ะ200 ล้านอี เงินเยอะมาก เงินเยอะมาก แต่เขาพูดในรายการแฉเมื่อคืนน่ะเขาบอกว่า หมอบีบอกว่าใช่ตัวเองอ่ะเป็นคนมีอำนาจในการเบิกถอนก็จริงแต่ทุกครั้งตัวเองไม่ได้เป็นคนไปเบิกไปถอนตัวเองให้เลขาไป แล้วก็เบิกถอนแล้วเนี่ยเงินก็อยู่กับเลขา อยู่กับเลขาหลายชั่วโมงกว่าจะเอาไปมอบให้หลวงพ่อเนี่ย แล้วก็ไม่เคยตรวจนับเพราะว่าเชื่อใจ เอ้าพูดแบบนี้ทำไม พูดแบบนี้คืออะไรสำหรับดิฉันถ้าดิฉันเป็นเลขาเอ้า คือพูดชี้นำแบบนี้หมายความว่าไงบอกว่าเงินอยู่กับฉันหลายชั่วโมงก็กูไปเบิกก็มึงให้กูไปเบิกกูก็ไปเบิก กูไปเบิก <laughs> ใช่กูไปเบิกแต่ทำไมถึงพูดว่าเงินอยู่กับกูหลายชั่วโมงและมึงยังพูดอีกว่า ไม่เคยตรวจนะเพราะไว้ใจเอ้าหมายความว่าไงถ้าเงินหายแสดงว่ามึงจะบอกว่ามึงไม่รู้ เป็นกูเหรอสมมุตินะสมมุติถ้าดิฉันเป็นเลขาดิฉันจะรู้สึกไง อ๋อถ้าเงินหายกูต้องรับขี้เหรอเนี่ย เลขาผิดอีก แต่การพูดแบบนี้มันไม่ได้ช่วยให้พ้นผิดนะคะทุกคนในทางกฎหมายมันไม่ได้ช่วยนะเพราะว่าคนที่มีอำนาจ เซ็นไปบงไปเบิกคือคุณ คุณหนีไม่ได้หรอก <laughs> ถ้าสมมุตินะสมมุติว่ามัน ไม่ได้เข้าวัดแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงอ่ะ มันเหมือนถ้าไม่รู้สิถ้าดิฉันเป็นเลขาดิฉันจะรู้สึกแบบ ดิฉันจะรู้สึกโกรธนะถ้าพูดแบบเนี้ย เฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้ล่ะพี่บีพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะแล้วหนูก็ไปเบิกให้ตามพี่ไงก็พี่ให้หนูไปเบิก หนูก็ทำงานรับใช้พี่นะแล้วพี่มาพูดอย่างนี้ได้ไง หรือเมื่อคืนที่พูดเรื่องดำริหลวงพ่ออะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเรื่องการเปิดบัญชี มูลนิธิใจฟ้าประชานาถโดยนายเสกสรรไม่ว่าจะเรื่องของการถอนเป็นเงินสดก็อ้างแต่ว่าเรื่องความสะดวกกับดำริของหลวงพ่อหลวงพ่อจะได้เอาไปใช้ได้เลยเป็นดำริของหลวงพ่ออะไรอย่างเงี้ย พูดอย่างนี้หลวงพ่อก็เดือดร้อนนะพูดแบบเนี้ย คนฟังเขาจะคิดยังไงคนฟังจะแบบอ้าว แล้วมันไม่มีระบบระเบียบอะไรเหรอในวัด มันไม่มีระบบระเบียบอะไรเหรอ ใช่หลวงพ่อมีโครงการก็จริงแต่หลวงพ่อก็ต้องทำโครงการในฐานะของ ของเจ้าอาวาสด้วยหรือเปล่า เจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุหรือเปล่าหรือโครงการหลวงพ่อมันก็ควรต้องมีคณะกรรมการหรือเปล่า จะไปโบยๆว่าให้หลวงพ่อให้หลวงพ่อมันไม่ได้เพราะว่าหลวงพ่อท่านทำอะไรท่านก็ มีคณะกรรมการมีวิยามีคณะกรรมการมีคนรับรู้รับเห็น ใช่ปะล่ะไปพูดส่งเดชว่าแล้วแต่ดำริของหลวงพ่อไม่ทราบเป็นดำริของหลวงพ่อเฮ้ยพูดแบบนี้มันไม่ได้นะหลวงพ่อจะลำบาก หลวงพ่อจะลำบาก หลายมูลที่หลายแล้วเขาต้องมีคณะกรรมการต้องมีอะไรสิ เพราะหลวงพ่อท่านไม่สำหรับดิฉันนะสำหรับดิฉันแค่รู้สึกว่าหลวงพ่อท่านทำโครงการเยอะขนาดนี้ท่านไม่น่าจะทำอะไรโดย ท่านไม่น่าจะทำอะไรโดยพละการของตัวท่านเองอยู่แล้วท่านก็มีที่ปรึกษาที่อะไรนะสำหรับดิฉันนะดิฉันพูดแบบกลางๆก่อนแล้วกัน แต่ไปเที่ยวพูดการให้สัมภาษณ์ไปเที่ยวพูดว่าให้เป็นดำริของหลวงพ่อให้หลวงพ่อสะดวกเป็นเงินสดนั่นแหละหลวงพ่อจะได้สะดวกในการมันไม่ได้มันไม่ใช่ ยิ่งสะดวกยิ่งอันตราย ยิ่งสะดวกอะยิ่งอันตรายนะ <laughs> ไม่ได้ไปพูดว่าเป็นสะดวกเพราะว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นว่าอยู่วันดีวันดีคืนดีหลวงพ่อจะ เอาเงินไปให้คนนั้นคนนี้แบบง่ายๆหลวงพ่อไม่ทำหรอกสำหรับดิฉันนะดิฉันว่าหลวงพ่อท่านไม่ทำหรอก ท่านน่าจะมีคณะกรรมการรับผิดชอบดูแล แล้วก็เบิกจ่ายตามคณะกรรมการ แปลกๆแปลกๆสำหรับดิฉัน ใช้คำว่าแปลกๆแล้วกันมีคนบอกว่าตามหลักเปิดบัญชีมูลนิธิต้องมีคณะกรรมการเบิกจ่าย ทุเรียนอร่อยมากกดทุเรียนกวนไปแล้วขอบพระคุณค่ะได้เลยค่ะอุดหนุนขอบพระคุณค่ะ เบิกจ่ายต้องมีการเซ็นร่วมนั่นแหละ กดไปแล้วค่ะ2ถุงขอบพระคุณค่ะ แล้วดิฉันไม่ได้ดูตอนจบนะดิฉันไม่ได้ดูตอนจบพอดีว่าติดธุระพี่หนุ่มเอารูปรถใครมาเปิดคะวันนี้ในรายการโหนใครดูบ้าง มันเป็นรูปรถใครอะไรยังไงเห็นเขาบอกว่าเขามีแบบช่วงท้ายรายการเขามีแบบ เขามีหมัดเด็ดอะไรกันด้วยเหรอเขาเปิดอะไร สั่งเรียบร้อย รถมีเงินเป็นฟ่อน ทำงานแบงก์มาก่อนรถหรูใช่ไหมคะ รูปเงินในกระเป๋าเป้รูปเงินในกระเป๋าเป้คืออะไรคะเห็นพี่เกิดผลพูดด้วยว่ามีเงินในกระเป๋าเป้ มีเงินในกระเป๋าเป้ อ๋อ เป็นการทิ้งคำถามเฉยๆให้ตอบนะไม่ได้ว่าใคร อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขานะคะ <laughs> อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขา